สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สำหรับจีนเมื่อวานนี้เด่นไม่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายครับ ต้องขออภัยนะครับ ความต่อเนื่องนึกว่าจะเดินต่อเนื่องครับวันจันทร์มาทั้งเช้าทั้งบ่าย เมื่อวานนี้ ไม่มาเลยครับ เมื่อวานนี้หุ้นหลักๆไม่มาเลยครับ ก็วันนี้ท่านใดที่จะตามเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะครับ ยังไงก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านนะครับ เช้านี้เปิดที่เรียงครับ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ครับ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ชอบอะไรเอ่ย ชอบแปดก็ชอบ ชอบหกตัวเปิด ชอบศูนย์ตัวเปิดก็ชอบครับ ก็ตัดสินใจครับ ชอบศูนย์ครับ วิ่งบนรูปร่างศูนย์นะครับ วิ่งบนรูปร่างศูนย์ ถ้าถูกใจตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เจาะครับผม สี่หกแปดศูนย์ แปดหกสี่ศูนย์ สี่หกแปดศูนย์ แปดหกสี่ศูนย์ สองหก เจ็ดหก โอเค สองหกเจ็ดหก มัดแปดเข้าไปครับ แปดสี่หก แปดแปดหก แปดหกหก แปดสองหก แปดเจ็ดหก แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ นะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับจีนภาคเช้านะครับ สำหรับเมื่อวานบ่าย เสียดายไหมเพราะว่าชุดเช้ามาแตกบ่ายสามตัวนะครับ เก้าสองหกหกสองเก้า เนี่ยเจ็บใจมาก ย้อนชุดเช้าซะได้ครับ หกมาได้หมุนล่างเลย ยังไงก็เดี๋ยวลุ้นกันครับ สิบโมงครึ่งครับ มาดูผลว่าจะเป็นเช่นไรครับ